สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องกฎลูกโซ่นะคะกฎลูกโซ่หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า chain rule นะคะะเพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มจากที่ว่าถ้าเรามีฟังก์ชัน y เนี่ยนะคะที่มีความต่อเนื่องนะคะบนตัวแปร u นะคะนั่นก็คือว่านะเราจะได้ว่านะคะตัวแปร y ของเราเนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับตัวแปร u นะคะและเราก็มีว่านะคะตัวแปร u ของเราเนี่ยไปขึ้นอยู่กับตัวแปร x อีกทีหนึ่งนะคะซึ่งปกติเนี่ยที่เราหาเนี่ยนะเราก็จะหาแค่ว่า dy by du ใช่ไหมก็ก็คือว่าได้ออกมาเป็น f prime ที่ u นะคะนะหรือว่าเราจะหาแค่ว่า du by dx นะก็คือถ้าเกิดว่า u ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องนะคะทุกๆโดเมน x เนี่ยนะเราก็หาแค่ว่า du by dx ก็คือหรือว่าเราเขียนได้ว่า g prime x แต่ทีเนี้ยเราจะไม่ได้หาแค่นี้นะคะเราจะต้องการหา dy เทียบกับ dx นะคะก็คือเราต้องการหา dy เทียบกับ dx ก็คือกระโดดข้ามไปเลยคือเรามีตัวแปร y ขึ้นอยู่กับตัวแปร u นะแล้วก็ตัวแปร u เนี่ยไปขึ้นอยู่กับตัวแปร x เราต้องการหานะคะตัวแปร y ที่ขึ้นอยู่กับตัวแปร x อ่ะเราก็มาดูกันนะคะเรารู้ว่า y เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวแปร u ใช่ไหมอันนี้เราหาได้ตรงๆนะคะแล้วก็ตัวแปร u ขึ้นอยู่กับตัวแปร x นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้สูตรมาว่าดังนั้น dy by dx ก็คือ dy by du นะแล้วก็คูณกับ du by dx เราก็จะได้คำตอบของ dy by dx ออกมานะอ่ะโอเคเราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะสมมุติว่าเรามีตัวอย่างตามนี้ก็คือ y เท่ากับสอง u กำลังสองลบ สาม u ลบสองนะจะเห็นว่า y ของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวแปร u นะคะนะแล้วก็ u เท่ากับ x กำลังสองบวกสี่ก็คือ u ขึ้นอยู่กับตัวแปร x นะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องการหานะคะโจทย์เขาคือบอกว่าให้เราหานะคะ dy by dx นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเขียนสูตรออกมานะดังนั้น dy by dx ใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆไล่ไป y ขึ้นอยู่กับตัวแปร u ก็คือ นะคะ dy by du แล้วก็ u ไปขึ้นอยู่กับตัวแปร x นะคะ เพราะนั้นก็คือว่าเราก็คูณด้วย du by dx นะคะตามนี้ อันนี้ก็จะได้สูตร chain rule ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ครูก็คือไม่ไม่ไม่ได้จำสูตรนะ พยายามเราสร้างเป็นแผนภาพนะคะ หรือไดอะแกรมว่า y ขึ้นอยู่กับตัวแปร u u ขึ้นอยู่กับ กับตัวแปร x อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็โจทย์ให้หา dy by dx เพราะนั้นถ้าเกิดมี สาม ขั้นถัดไปหรือ สี่ ขั้นถัดไปแล้วก็คูณตามไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เราก็มาลงมือทำดังนั้น อ่า dy by du นี่เราก็เหมือนกับว่าเราหาอนุพันธ์ของตัวแปร y เทียบกับตัวแปร u ธรรมดาเลยนะ นั่นก็คือ diff ใช่ไหมก็ได้ออกมาเป็น สี่ u ลบสามลบศูนย์ถูกไหม diff ค่าคงที่ได้ศูนย์แล้วก็คูณกับ du by dx นะคะนะก็คือว่าหาตัวนี้เทียบกับตัวแปร x ธรรมดานะคะ เสร็จแล้วเราก็จัดรูปนะคะ อันนี้ก็อ่าเราก็เขียนเป็น สอง เอ็กซ์ คูณกับ สี่ ยู ลบสามนะคะ นี่ก็จะเป็นคำตอบ แต่ว่ายังไม่เสร็จ เพราะว่าโจทย์ถาม dy by dx นั่นก็คือว่าจะต้องตอบ ตอบออกมาให้อยู่ในรูปของตัวแปร x เพราะฉะนั้นเนี่ย สุดท้ายเราก็จะต้อง อ่าแทนค่า u ด้วยตัวแปร x นะคะ เพราะฉะนั้น u เท่ากับ x กำลังสองบวกสี่เราก็แทนลงไปนะคะ เป็น อ่า นี่มาสี่คูณกับ x กำลังสองบวกสี่นะคะ แล้วก็อ่ามีลบสามอ่าแล้วเสร็จแล้วก็ อ่าแต่มันไม่จำเป็นต้องเอา สอง เอ็กซ์ เข้าไปคูณใช่ไหมแต่ตรงนี้ตรงข้างในวงเล็บเราจัดรูปนิดหนึ่งใช่ไหมก็เป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะคะนะ แล้วก็อ่าเท่าไหร่เนี่ย สี่ สี่ สิบหก สิบหกลบสามก็เป็นเท่าไหร่นะ บวก สิบสามนะคะนะตามนี้นะคะ อันนี้เราก็จะได้ออกมาเป็น คำตอบ เพราะนั้นแต่ไม่จำเป็นต้องคูณ สอง เอ็กซ์ เข้าไปประมาณนี้นะคะนะ หรือว่าถ้าใครจะคูณเข้าไปก็ได้ก็ไม่ผิดนะ ก็คือถ้าใครจะคูณเข้าไปก็ตอบเป็นเท่าไหร่เนี่ย แปด เอ็กซ์ ยกกำลังสามบวก ยี่สิบหก เอ็กซ์ ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราตอบแค่แค่แค่ตัวนี้ก็ได้นะคะนะประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามี หลายๆตัวนะคะ เช่น สักสี่ตัวเดี๋ยวเราลองดูนะ อันนี้เดี๋ยวเราลองดู ในโจทย์แบบฝึกหัดเรานะคะนะ แล้วก็ ให้ให้แทนให้แทนค่าด้วยนะคะอ่ะเราลองดูนะคะ ในแบบฝึกหัด สี่จุดห้า นะคะ อันนี้เรามาถึงหัวข้อ สี่จุดห้า เพราะนั้นนิสิตก็สามารถทำแบบฝึกหัดได้ถึง สี่จุดห้า แล้วนะคะนะ ข้อ นะคะ สองจุดหนึ่ง ก็ได้นะคะนะ อ่ะ งั้นเราบอกบอกว่าเรามี ให้นะคะ y เท่ากับ นะรากที่สาม ของ square เอ่อรากที่สามของหนึ่งลบ u อ่ะ แล้วก็ u เท่ากับ ห้า v บวกสี่ แล้วก็ v เท่ากับ x ลบเจ็ด ทีนี้เขาให้หา dy by dx นะคะ แต่ว่ามีเงื่อนไขนิดนึง เมื่อ x เป็นหนึ่ง นะคะนะ อ่าเพราะฉะนั้นก็คือเราก็หา dy by dx มานะ แล้วก็ค่อยมาแทนว่า x เป็นหนึ่ง ทีนี้ก่อนที่จะแทนเดี๋ยวเราแทนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ว่า ถ้า x เป็นหนึ่ง นะคะนะ เราก็หาตรงนี้ออกมาให้หมดนะ นั้นถ้าเกิดว่า x เป็นหนึ่ง เราก็จะได้ว่า v ของเราก็คือลบหกถูกไหม นะคะ แล้วก็ u ของเราก็เป็นเท่าไหร่เนี่ยห้าคูณลบหกถูกไหม ก็เป็นลบสามสิบ บวกสี่อันนั้นก็คือลบยี่สิบหกนะคะ แล้วก็ y ก็คือ อ่ารากที่สามของ หนึ่งใช่ไหม ก็เป็นบวก ยี่สิบหกก็คือยี่สิบเจ็ดใช่ไหมก็คือเท่าไหร่ คือสามถูกไหมสามยกกำลังสามนะได้ยี่สิบเจ็ดนะคะนะแต่จริงๆอาจจะไม่ได้ใช้ โอเคเราก็เขียนสูตรออกมานะคะให้หา dy by dx เพราะนั้นเราก็อาจจะเขียนแผนภาพออกมาก่อนนะคะว่า y ขึ้นอยู่กับตัวแปร u u ขึ้นอยู่กับตัวแปร v แล้ว v ขึ้นอยู่กับตัวแปร x นะคะแล้วเขาให้หา dy by dx นะคะ เพราะนั้นสูตรของเราก็จะออกมาเป็น dy by du ใช่ไหม คูณกับ du by dv แล้วก็คูณกับ dv by dx นะ งั้นถ้าเกิดว่าเรามีกี่ตัวเนี่ย เราก็คือสร้างแผนภาพเอานะ แล้วก็ไล่ไล่ไปเนี่ยนะคะ ก็คือ y ขึ้นอยู่กับ u u ขึ้นอยู่กับ v แล้วก็ v ขึ้นอยู่กับ x เพราะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นสูตร แล้วก็มาคูณกันก็จะได้ว่า dy by dx โอเค งั้นเราก็เริ่มทำนะคะ dy by du อ่ะ ก็ตัวนี้เราวิธีการให้ง่ายนะ ก็เขียนอยู่ในรูปของฟังก์ชันยกกำลังใช่ไหม มันก็คือหนึ่งลบ u ใช่ไหม รากที่สามก็คือยกกำลังด้วย เศษหนึ่งส่วนสามนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดิฟออกมาใช่ไหมเราก็จะได้ออกมาว่า diff หนึ่งส่วนสามนะคะ แล้วก็อันอันนี้ก็คือเหมือนกับว่ามองเป็นอะไรอะ มองเป็นไอ้ตัว กฎลูกโซ่ย่อยอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวอธิบายตรงนี้ก่อนนิดหนึ่ง สมมติว่าเรามีว่า นะคะ ปกติแล้ว เรามีสูตรว่า diff x ยกกำลัง n นะคะนะ เทียบกับ x ใช่ไหมก็จะได้ออกมานะคะ n กฎอันที่สองเนี่ยจำได้ไหม n คูณกับ x ยกกำลัง n ลบหนึ่งอ่ะคราวนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็น diff u ยกกำลัง n นะคะ ก็คือ u ขึ้นอยู่กับ x เนี่ยมันก็เหมือนใช้ chain rule ก็คือว่า diff ใช่ไหม diff u ยกกำลัง n ตัวนี้ก็จะได้ออกมาเป็น n คูณกับ u ยกกำลัง n ลบหนึ่งแล้วก็ diff ไส้มันอีกทีหนึ่งนะคะก็คือ diff u by dx นะคะนะ อันนี้ก็คือ อธิบายเพิ่มโดยใช้ กฎลูกโซ่เอามาประยุกต์ใช้กับ กฎอันที่สองของเรานะเพราะฉะนั้นเราก็มาดูตัวนี้มัน หนึ่งลบ u ใช่ไหมหนึ่งลบ u ก็จะได้ออกมาเป็น อ่าหนึ่งลบ u ยกกำลังด้วยเศษหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งก็เหลือลบสองส่วนสามนะแล้วก็ diff ไส้มันที่เทียบกับ u ใช่ไหมก็ได้ออกมาเป็นลบหนึ่งถูกไหมก็คือ diff diff ข้าง diff ตัวข้างในหนึ่งลบ u ได้ลบหนึ่งอ่ะนะอันนี้ก็จะเป็นของ dy by du อ่ะนะแต่เราก็ไปคูณกับ อ่า du by dv ใช่ไหม du by dv ก็คือ diff เทียบกับ v นะก็คือห้าลบห้าบวกศูนย์ถูกไหมนะคะแล้วก็สุดท้ายไปคูณกับ dv by dx นะคะก็คือตัวนี้นะ diff เทียบกับ x ก็คือหนึ่งลบศูนย์นะคะนะ อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจัดรูปนิดนึงนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น อ่าเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ได้หนึ่งนี้ได้ห้าใช่ไหมแล้วก็ก็เป็นลบห้าส่วนสามนะคะ ลบห้าส่วนสามตัวนี้มันก็จะเป็น ส่วนด้วยใช่ไหมหนึ่งลบ u ยกกำลังด้วยสองส่วนสามอ่ะ นะคะนะจริงๆถ้าเกิดว่า โจทย์ถามแค่ dy by dx เฉยๆไม่ต้องให้แทนค่าเมื่อ x เท่ากับหนึ่งเราก็ต้อง จัดรูปถูกไหมแทน u ด้วย ห้าวี บวกสี่แล้วก็แทน v ด้วย x ลบเจ็ดให้ออกมามีแต่เทอม x แต่ทีนี้ในเมื่อเขาบอกว่าเมื่อ x เท่ากับหนึ่งก็คือว่าไม่จำเป็นต้องต้องแทนค่าเราเอาไอ้ตัวเลขตรงเนี้ยของเรามาแทนได้เลยนะคะถ้ามี x ก็แทน x ด้วยหนึ่งถ้ามี v ก็แทน v ด้วยลบหกถ้ามี u ก็แทน u ด้วยลบยี่สิบหกอันนี้เป็น u ถูกไหมนั้นเราก็แทน u ด้วยลบยี่สิบหกลงไปนะคะนะ นั้นก็ เราก็เขียนดังนั้นนะ dy by dx เมื่อเราใช้อย่างนี้นะคะลากยาวลงมาเงื่อนไขของเราก็คือเมื่อ x เท่ากับหนึ่งนะก็จะเท่ากับ ลบห้าส่วนสามใช่ไหมหนึ่งลบยี่สิบหกก็เป็นยี่สิบเจ็ดนะคะ ยกกำลังด้วยสองส่วนสามนะก็คือเหมือนกับอะไรนะ อ่ะ ถอดรูท อ่าถอดรากที่สามก็ได้สามใช่ไหมแล้วยกกำลังสองมันก็คือสามคูณเก้าถูกไหมนั้นก็ตอบลบห้า ส่วนยี่สิบเจ็ดนะคะนะประมาณนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเวลามีการแทนค่าเนี่ยมันไม่ยากหรอกนะก็คือว่าเราหาค่าให้เสร็จก่อนว่าจากตรงนี้นะค่ามันเป็นเท่าไหร่แล้วก็สุดท้ายก็คือแทนค่าแทนค่าลงไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ กฎลูกโซ่นะทีนี้เวลาที่จะเอาไปใช้ นะในการหาพวกโจทย์ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูทีเดียวนะครูขอข้ามไปหัวข้อ สี่จุดหก ก่อนนะจะพูดเป็นเรื่องทฤษฎีทีเดียวกันไปก่อนนะคะ ในหัวข้อถัดมาเนี่ยเขาจะพูดถึงอนุพันธ์อันดับสูงนะคะนะ หรือภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าเป็น higher derivative derivative ก็คือตัวอนุพันธ์นะคะ เพราะนั้นที่เรา กล่าวมาตั้งแต่แรกเนี่ยนะก็คือบอกว่า y เท่ากับ fx เนี่ยนะคะนะ แล้วเราก็หาอนุพันธ์ก็คือบอกว่า y prime ใช่ไหม หรือ f prime x เนี่ยนะหรือคือเทียบกับ x dy by dx หรือคือ dfx by dx ตัวเนี้ยนะมันคือ อนุพันธ์อันดับที่หนึ่งนะคะนะ นะงั้นถ้าเราจะหาอันดับสูงขึ้นไป นะคะก็คือว่า diff อีกครั้งหนึ่งจากอันดับที่หนึ่งนะเราก็จะเรียกเป็นอันดับที่สองก็คือ y double prime หรือว่า f double prime แล้วก็คือเอาตัวเนี้ย dy prime by dx เนี่ยมาหานะคะ หรือว่าเพราะนั้นตัวนี้เนี่ยมันเขียนได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น d by dx ของของ y prime ก็คือ dy by dx ถูกไหม หรือเราจะเขียนได้อย่างนี้ก็คือ d กำลัง สอง y นะไอ้ x กำลังสองนี่ตัวเศษนี่อยู่ตรง d นะแต่ว่าตัวส่วนนี้อยู่ตรง x นะคะนะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นใช่ไหม d มีสองอันตัวนี้ dx dx มีสองอันตรงนี้นะคะจะไม่ต้องใส่วงเล็บนะคะนะ หรือว่าเราอ่าจะเขียนเป็นอะไรนะส่วนมากเขาก็ไม่ไม่ค่อยใช้กับ dfx อะไรเนี่ยใช้กับ dy ตัวนี้นะอันนี้ก็คือว่าเรา diff เพิ่มเข้าไป นะคะ diff จากอันดับที่หนึ่งก็จะได้เป็นอันดับสองนะดังนั้นเราก็จะทำ ต่อเนื่องกันไปอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น อันดับที่สามนะคะนะ อันดับสามก็จะเป็น ใช้สัญลักษณ์ y double prime นะคะ หรือว่า f double prime นะหรือถ้าเราเขียนแบบนี้ก็คือเหมือนกับ diff นะเพิ่มเข้าไปก็เป็นนะ d กำลังสาม y by dx กำลังสามนะนะ อันนี้ก็คือ อันดับที่สามนะนะนั้นอันดับที่สี่เราก็จะไม่ขีดสี่ครั้งละจะใช้เป็น ยกกำลังสี่แต่ทีนี้ยกกำลังสี่เดี๋ยวจะงงว่าเอ๊ะเป็นเหมือนกับ y คูณกันสี่ครั้งเปล่าถ้าเป็น diff มันจะใส่วงเล็บอีกทีหนึ่ง นะคะนะ อันนี้ก็จะเป็น d กำลังสี่ y by dx กำลังสี่ ใช่ไหมหรือ ถ้าเป็นในรูปทั่วไปก็คืออันดับที่ n นะเมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกเนี่ยนะคะนะก็จะใช้เป็นอย่างนี้ อ่ะโอเคเราก็ลองมาดู ตัวอย่างนะคะนะ อย่างเช่นว่าเดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างนะ เอาง่ายๆก่อน อ่ะ สมมุติว่าเราก็มีตัว polynomial นะคะบอกว่า อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างใช่ไหมแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหก นะคะ เช่นบอกว่า fx เท่ากับ แปด x ยกกำลังเจ็ดนะคะ ลบด้วย สาม x ยกกำลังหก อ่ะเราก็หาไปใช่ไหมอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งอันนี้ก็ดิฟธรรมดาใช่ไหมก็เป็นเท่าไหร่ แปดคูณเจ็ด นะคะแล้วก็คูณกับ x ยกกำลังหกถูกไหมตัวนี้ก็จะเป็น สามคูณหกนะคะก็คูณกับ อ่า x ก็กำลังลดลงนะเพราะนั้นมันก็จะออกมาเป็นห้าสิบหก x ยกกำลังหกใช่ไหมลบด้วย สาม หก สิบแปดถูกไหม x ยกกำลังห้านะคะ เนี่ย แล้วก็อนุพันธ์อันดับที่สองใช่ไหม นะคะตัวนี้ก็ เอาลงมาคูณใช่ไหมก็เป็น อ่าแปดคูณเจ็ดคูณหกใช่ไหมแล้วก็คูณกับ x ยกกำลังห้าตัวนี้ก็เป็นเท่าไหร่ ลบด้วยใช่ไหมสามคูณหกคูณห้า แล้วก็ x ยกกำลังสี่นะคะนี่ในโจทย์เขาให้หาถึง อนุพันธ์ อันดับที่สามนะคะอันนี้ก็จะเป็นแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าใช่ไหมก็เหลือ x ยกกำลังสี่ แล้วก็ลบด้วยสามคูณหกคูณห้า คูณสี่ใช่ไหมแล้วก็คูณ x ยกกำลังสามตรงนี้เราก็ไปไปกดเครื่องคิดเลขนะก็ก็คิดออกมาว่าได้เท่าไหร่นะคะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็ประมาณนี้เราก็สามารถที่จะหาต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะพอสุดท้ายเนี่ยจะเห็นว่ากำลังมันลดลงนะดังนั้นถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยจนถึงเทอมที่ n เนี่ยนะคะถ้า n มากๆเนี่ยนะสุดท้ายมันจะเหลือเป็นเท่าไหร่นะ อ่าแต่ค่าคงที่อย่างเดียวนะคะก็ก็จะได้จะได้ศูนย์เนี่ยเมื่อเมื่อ n ต้องเกินนะต้องเป็นสักอันดับเท่าไหร่อ่ะ อันดับ สักเก้าอะไรเนี่ยนะเมื่อ n เนี่ยนะคะก็ให้ชัวร์ๆก็คือว่า ตั้งแต่แปด แปด แปดขึ้นไปก็น่าจะได้แล้วนะแล้ว n มากกว่าแปดเนี่ยนะคะขึ้นไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะได้ว่าสุดท้ายจะเหลือศูนย์เพราะว่าใช่ไหม x ก็จะกำลังลดลงลงจนเหลือแต่ไอตัวค่าคงที่นะคะนะ อ่ะทีนี้ จากตัวนี้เนี่ยเราพอจะเห็นว่า เราน่าจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะเช่นว่าถ้าสมมุติเกิดว่า มันอยู่ในรูปของ นะคะหรือว่า x ยกกำลัง n ล่ะ เออแล้วถ้า fn มันจะเหลือศูนย์ไหมใช่ไหมแต่อย่าลืมนะงั้น นี้เมื่อเมื่อ n เนี่ยเป็นจำนวน จริงบวกใดๆนะคะก็คือ อาจจะเท่าไหร่อ่ะ n สักเก้าสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็วิธีการเนี่ยเราก็ค่อยๆหาใช่ไหม อันดับที่หนึ่งนะคะก็คือ n คูณกับ x ยกกำลัง n ลบหนึ่งใช่ไหมถ้าเรายังยังมองรูปไม่ออกเนี่ยเราค่อยๆดูนะคะ แล้วก็ อันดับที่สองก็คือ n คูณกับ n ลบหนึ่งถูกไหมอันนี้ก็จะเหลือ x ยกกำลัง n ลบสองนะคะ อันดับที่สามก็คือ n คูณกับ n ลบหนึ่งใช่ไหม n ลบสองตัวนี้มันก็จะเป็นไงนะ n ลบสามใช่ไหมถ้า n ลบสามเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูถ้า อนุพันธ์อันดับที่หนึ่งตรงนี้ n ลบหนึ่งตรงนี้เหลือ n ใช่ไหม ถ้าอันดับที่สองตรงนี้ n ลบหนึ่งเพราะนั้นเราน่าจะพอจะเห็นไหมพอจะเราได้ไหมดังนั้นถ้าอนุพันธ์อันดับที่ n ก็จะเป็นเท่าไหร่ n คูณกับ n ลบหนึ่งถูกไหม n ลบสองใช่ไหมแล้วก็คูณ ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึง n ลบกับใช่ไหมตรงนี้สองใช่ไหมตรงนี้สามตรงนี้เหลือสองตรงนี้สองตรงนี้เพราะฉะนั้น n ตรงนี้ก็จะลบกับ n ลบหนึ่ง นะคะ แล้วก็คูณกับ x ยกกำลังไอ้นี่ n ลบสามนั้นก็เลยนะเป็น n ลบ n ซึ่งมันก็คือ อ่า x ยกกำลังศูนย์นั่นเองใช่ไหมนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเหลือ อ่า n ใช่ไหม n ลบหนึ่ง n ลบสองคูณไปเรื่อยนะตรงนี้ก็เหลือเท่าไหร่ n ลบ n ลบหนึ่งก็คือหนึ่งนั่นเองนะและตรงนี้ก็คือ x ยกกำลังศูนย์ก็คือหนึ่ง ซึ่งก็ n คูณ n ลบหนึ่งคูณ n ลบสองเนี่ยนะตรงนี้มันก็คือเท่าไหร่ n factorial นั่นเองนะคะนะรู้รู้จักไหม factorial นะคะก็คือ n factorial เนี่ยโจทย์ว่าไง n factorial มันก็คือ n คูณกับ n ลบหนึ่ง fact ถูกไหมนะคะนะแล้วตรงนี้ก็ก็ย่อยลงไปนะเพราะนั้น n เพราะนั้นมันก็คือ n คูณกับ n ลบหนึ่งใช่ไหม n ลบสอง factorial เนี่ยสุดท้ายเนี่ยไอ้ไอ้ตัวเนี้ยนะคะแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆมันก็คือ n ลบหนึ่ง n ลบสอง n ลบอะไรเงี้ยนะคะตรงนี้ก็ก็คือเออมันก็คือคือคือรูปแบบของของ factorial นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็บอกว่าถ้าเรากำหนดให้ y เท่ากับ x ยกกำลัง n เนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ว่า อ่ อนุพันธ์อันดับที่ n เนี่ยก็คือ n factorial นั่นเองนะคะนะ โอเค อ่ะเราเกินเวลามาละแล้วเดี๋ยวเราต่อตัวอย่างต่อคลิปหน้าแล้วกันสวัสดีค่ะ